สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับหัวใจมีตีน Ontheway วันนี้ครับนำพาทุกท่านมาพบกับถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดครับ เป็นถนนที่ต่อขยายนะครับจาก พัทยามาที่ อู่ตะเภานะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือขาจากอู่ตะเภาไปพัทยานะครับเพื่อนๆมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับเปิดทดลองให้ใช้งานนะครับในช่วงปลายพฤษภาตอนนี้ก็เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่เปิดทดลองให้ใช้งานฟรีครับเพื่อนๆระหว่างทางในคลิปนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นมีการก่อสร้างเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับมีงานก่อสร้างด้วยในบางจุดนะครับ เดี๋ยวไปรับชมครับ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับเพื่อนๆอีกแปดสิบสี่กิโลเมตรชลบุรีหนึ่งร้อยหกสิบสามกรุงเทพมหานครท้องฟ้าวันนี้นั้น มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าด่านแรกนะครับด่าน เอาตะพูนะครับ
<laughs> อู่ตะเภาครับ
อู่ตะเภาครับผม
ตอนนี้คือยังไม่เสียใช่ไหมครับ
เราจะรับบัตรแต่ว่าเขายังไม่คิดนะครับสามด่านนี้
นะ
ส่วนต่อขยายนะครับจากพัทยามาถึงอู่ตะเภานะครับ เพื่อเชื่อมโยง นะครับการขนส่งจากอุตสาหกรรม มาบตาพุด นะครับ นี่นะฮะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่องนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รับบัตรนะครับปึ๊บอืมเบรกอย่างแรงนะครับ ท้องฟ้านั้นสวยมากนะครับวันนี้
ฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูสักประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อนๆฮะ
อืม
เป็นถนนสายใหม่นะครับ
เลี้ยวซ้าย
เห็นได้เลยครับ ท้องฟ้าสวยครับเกินห้ามใจ จึงได้หยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกวิดีโอนะครับ ไปฝากมิตรรักแฟนชมของหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ
โอ้
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สวยงามนะครับ สองข้างทางก็จะมีทั้งป่ายาง มีภูเขานะครับ มีต้นยาง
โล่งอีกตามเคยครับ
รถโล่ง ตามคาดนะครับที่เราคาดไว้ ข้างทางนะครับสังเกตดูก็จะมีรถที่ยัง ตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับที่ยังทำเพิ่มบ้างนะครับอย่างซ้ายมือนะครับ นี่ครับก็จะมีคนงานมาตรงสะพานนะครับ ตีเชือกตีอะไรครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมา นี่ครับซ้ายมือมีงานก่อสร้างด้วยนะครับ ขวามือก็มีนะครับ
ตำรวจจับเขา
ตำรวจ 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 ตำรวจมาจับรถซิ่งนะครับ ขวามือนะครับมีงานก่อสร้างแล้วก็จะชะลอนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ ภูเขาแล้วก็ทางก็จะโค้งไปเลยนะครับ ถ่ายรูป
โอ้ สดใสครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะแต่ว่ายังไม่ให้ใช้นะครับซ้ายมือ จะโค้งไปนะ นี่นะครับ ยังปิดกั้นอยู่ยังไม่ใช้ไม่ได้นะครับ
เป็นส่วนต่อขยาย
ทางออกเมื่อสักครู่นะครับเป็นทางออกไปอำเภอสัตหีบนะครับเพื่อนๆซึ่งยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ วันนี้เมฆนั้นสวยงามเหลือเกินนะครับเป็นฟ้าหลังฝนครับเพื่อนๆนะ เมฆนั้นลอยต่ำเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ
ว่าก็คือ
ครึ้มแดดครึ้มฝนนะครับเนี่ย เพื่อนครับซ้ายมือนี่จะแดดนะครับ ขวามือนี่จะฝนเป็นที่มาของคำว่า ครึ้มแดดครึ้มฝนนะครับ ไม่ใช่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ รายการที่นี่ประเทศไทยครับพาเพื่อนๆนั้นมารับชมถนน มอเตอร์เวย์ส่วนต่อขยายนะครับขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าจากอู่ตะเภาไปที่พัทยานะครับ โอ้พัทยาอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับตึก กลางบ้านช่องนะสวยงามนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสนะครับ แจ่มใส ซ้ายมือนะครับสวยงามมีวิวนั่นมีพระนะครับเขาชีจันทร์ซ้ายมือพี่
โอ้ยสวยดีนะ
เนี่ยถ่ายให้ดูเขาชีจันทร์นะครับจะเห็นเลย
โอ้
ตรงนี้นะครับ
เป็นไกล
แถวนี้ยังมีก่อสร้างเยอะนะครับ งานตีเส้นจราจรนะครับส่วนมาก นี่นะครับผลงาน ข้างหน้านั้นมีเมฆฝนนะครับ
ตกอะครับ อาจจะฝนตกด้วย
เจอฝนตกนะครับข้างหน้า
สดใสไม่ได้สักครู่ มีฝนตกซะแล้ว
มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เจอเมฆก้อนใหญ่ข้างหน้าแล้ว
ตรงนี้จะเป็นจุดนะครับพักรถนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเนี่ย
โอ้
นะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับประเทศไทย อีกสักพักหนึ่งครับมอเตอร์เวย์หมายเลขหกบางปะอินนครราชสีมาก็จะตามมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ดูหมายเลขเจ็ดไปก่อนนะครับใช้หมายเลขเจ็ดไปก่อนนะ เพื่อนๆนั้นสามารถขับมาได้เลยนะครับออกที่อู่ตะเภาไปซื้ออาหารทะเลแล้วก็ขับกลับนะครับ ได้อาหารทะเลสดๆเอาเท้าไปจุ่มทะเลสักนิดนึงก็กลับบ้านก็ได้นะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะครับพี่นี่ ดูจากพื้นถนนที่เปียกชุ่มนะครับ
ใช่
การเดินทางมันมีชีวิตนะครับ ระหว่างทางก็เก็บเรื่องราวต่างๆมาฝากครับ เก็บมาฝากกัน นี่ครับ เราจะได้มาทดสอบพื้นถนนได้ว่าหลังจากที่ฝนตกไปแล้วนั้นจับ ลื่นหรือไม่ดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังขับนิ่งอยู่นะครับ
ขับไม่เร็วครับ
ขับไม่เร็วนะครับชิวๆซ้ายมือนั้นเป็นพัทยานะครับนี่
หนึ่งร้อยกิโลเมตร
ตรงนี้จะเป็นสี่เลนนะครับ เลนสวนสองเลนครับผม บางช่วงก็เป็นหกนะครับหกช่องจราจรหรือว่าหกเลนนั่นแหละนะ เมื่อกี้เราผ่านด่านแรกมานะครับ ผมจะถ่ายไปถึงด่านที่สองนะครับ แล้วก็จะสิ้นสุด การ ให้ชมมอเตอร์เวย์นะครับสิ้นสุดการบันทึกวิดีโอไว้ ถนนมอเตอร์เวย์ก็จะไม่มีแยกตัดผ่านนะครับ การขับรถก็ใช้ความเร็วได้คงที่ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเนื่องจากไม่ต้องเบรกบ่อย ไม่มีไฟแดงรบกวนหัวจิตหัวใจนะครับ ก็จะมี รั้วกั้นนะครับกั้นถนนไว้ไม่ให้มีสัตว์นั้นตัดหน้านะครับ ยกเว้นนกนะครับกั้นไม่ได้เพราะเขามีปีกบินข้ามรั้วได้ครับ ตอนนี้โชเฟอร์ก็ง่วงนอนนะครับ ว่าบรรยากาศนั้นมันน่าหลับเหลือเกิน
บรรยากาศน่านอน
บรรยากาศน่านอนนะครับ
มอเตอร์เวย์เจ็ด
พัทยา ยี่สิบสอง กิโลเมตร ชลบุรี หกสิบเอ็ด กรุงเทพ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ประมาณ สองชั่วโมง หน่อยๆนะครับ นะ
ใช่ครับ
ชั่วโมงครึ่งได้นอนแล้วครับ ข้างหน้ามีงานก่อสร้าง นะครับ ตีเส้นจราจร
ระยะระยะ
มีงานก่อสร้างเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทำอะไรฮะเนี่ย สายไฟ เอางานก่อสร้างสายไฟนะครับ
เอาสายลงดินแล้ว
เอาสายลงดิน
เออนึกว่ามัน
มันไม่มีเสาไฟอยู่แล้วนี่ตอนนี้ โอ้นี่ อันนี้ติดตั้งโทรศัพท์พวกรถเสียอะไรเงี้ย
นะ ลงดิน
โอ้วันนี้ได้เห็นด้วยนะครับ ได้เห็นงานก่อนเนี่ย ติดตั้งโทรศัพท์ เวลารถเสียรถอะไรไง
อืม
พวกนี้เนี่ย ได้เห็นงานก่อสร้างไปด้วยนะครับ นี่ก็สายไฟครับ
โอ้ย โอ้ฟ้าสวย
ฟ้าสวยนะครับ ฟ้าหลังฝน ใจ มอบให้ใครสักคน ทุกห้องหัวใจ ตีนิดตีนิดติดติดเตียว
เออตรงนี้สวยนะ เออ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต เพลงอะไรครับ
จักรยานสีแดง
เย่ถูกต้องครับ โอ้ท้องฟ้าสีสดใสแล้วนะครับตอนนี้หลังจากที่ฝนนั้นได้พลั่งพรมลงมานะครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ตะเตาเตาตะตะนะนะตะนะนะ ฝนพังพรม พัทยา ลายยดน้ำตาพัดพาดงทุ่ง ลมฝนช่วยราว กลางทุ่งสาฟ้าก้องดังไกล ไม่ยอดกระถินถึงพลาดถึงไทย ไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องสุขข่าว ว่าเจ้าไปจากไปจาก ปล่อยให้พี่ช้ำ เสียงเรือ สะเทือน ใจ โอ้พัทยานั้นดูนะครับ ตึกเยอะจริงๆครับพัทยาอยู่ซ้ายมือนะครับ เจริญมากๆเลยนะครับพัทยา โอเคนะครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดส่วนต่อขยายพัทยา อู่ตะเภานะครับ บ้านฉาง ตรงไปก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น พัทยานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ